สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาที่บ้านนะคะ เราก็จะนำพระนะคะที่ได้สรงน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ กับคุณแม่เจ้าคุณแม่ก็นั่งนับเงินอยู่ค่ะระรื่นเชียวนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเชิญ พระพุทธรูปนะคะ แล้วก็พระโพธิสัตว์กวนอิมหยกขาวนะคะ แล้วก็กระดูกของคุณพ่อนะคะ ไปไว้ในที่ประทับนะคะ อันควรที่ได้จัดเอาไว้ข้างในเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ เดี๋ยวตามเข้ามาในบ้านเลยค่ะท่านผู้ชม
ไปล้างมือ
เดี๋ยวเราต้องเปิดไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟก่อน ว่าเปิดไฟตรงไหนสวย
โอเค
ค่ะ นี่ก็คือบ้านของคุณแม่ทองดาคลังฤทธิ์นะคะ กับบ้านของน้องสาวสิรินทราเฮลิเซยนะคะ คลังฤทธิ์นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตู้ข้างบนก็จะเป็นรูปของคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็รูปพระนะคะที่พระอาจารย์ต้นนะคะ ได้ประทานมาให้นะคะ ได้ส่งมอบมาให้ตอนวันขึ้นบ้านใหม่นะคะ ตอนนี้เราก็จะนิมนต์พระพุทธเจ้าเนาะขึ้นประทับก่อน เราพระโพธิสัตว์กวนอิม
นี่ค่ะ
จ้า แล้วก็ตามด้วยคุณพ่อ มีซองขาวอะไรเนาะนี่ ซองกฐินไม่ได้ใส่ตังค์หรือเปล่า นะคะ สาธุ หนูก็วางไว้สักการะพระแม่ไป ค่ะ ปีใหม่นี้นะคะ ส่งคำอวยพรให้ทุกๆท่านนะคะ ได้เป็นลูกที่กตัญญูต่อพ่อแม่ แม้แต่ว่าอาจารย์ยโสธราเองนะคะ แม้แต่คุณพ่อท่านจะเสียไปแล้วหลายปีก็ตามนะคะ แต่ทุกๆปีนะคะ อาจารย์ก็จะกลับมาที่บ้าน <coughs> เพื่อที่จะมาสรงน้ำท่าน มากราบไหว้ แม้แต่ท่านจะเหลืออยู่แค่กระดูก แต่อาจารย์ก็จะไม่ไปสร้างอธิธาตุอยู่ที่วัดเลย เพราะว่าท่านสั่งเสียเอาไว้ว่าไม่อยากไปอยู่ที่วัดนะคะ ก็เลยว่าพวกเราอยู่ที่ไหนท่านก็จะไปอยู่กับพวกเราที่นั่นด้วยนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าดวงจิตของท่านหรือวิญญาณท่านก็ยังคุ้มครองรักษาให้ครอบครัวเราอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ ดังนั้นในแต่ละรอบปีนะคะ ลูกหลานที่อยู่ต่างบ้านต่างเมือง อย่างเช่นน้องสาวอยู่ประเทศนอร์เวย์นะคะ พี่แก้วตาอยู่กรุงเทพบ้าง อยู่มาเลเซียบ้าง ทุกคนก็จะบินกลับมามารวมตัวกันอยู่ที่นี่ เพราะเรายังมีสัญลักษณ์ของคุณพ่ออยู่ที่นี่ แล้วก็คุณแม่ก็ยังมีชีวิตอยู่ ก็ยังอาศัยอยู่ณพื้นที่แห่งนี้อยู่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นบ้านหลังใหม่นะคะ ที่น้องสาวได้สร้างขึ้นมานะคะ เพื่อให้เป็นที่พักอาศัยให้กับคุณแม่ แล้วก็ support บ้านหลังนี้ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างตลอดจนถึงรถด้วยนะคะ รถ มอเตอร์ไซค์รถจักรยานรถ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารถจักรยานไฟฟ้านะคะเครื่องครัวอะไรต่างๆนะคะก็จะ support เข้ามานะคะดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าในแต่ละปีเราจะต้องมาทำพิธีขอขมาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ขอพรจากท่านเวลาเราออกไปทำมาหากินข้างนอกพลังบุญเหล่านี้มันก็จะนำส่งผลให้เราเป็นที่รักของคนที่พบเห็นแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแล้วก็เวลาเราประสบพบเจอปัญหาชีวิตไม่ว่าแต่รูปแบบอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามานะคะเราจะมีความเชื่อว่าด้วยเดชะแห่งความที่เราเป็นลูกที่กตัญญูนะคะรู้คุณแล้วก็เราบูชาคุณพ่อแม่ไว้เหนือเศียรเหนือเกล้าและเราก็บูชาพระรัตนตรัยนะคะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และเราก็นับถือพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะบ้านเรานับถือพระโพธิสัตว์กวนอิมมานานแล้วนะคะแล้วก็เราก็จะนับถือกันอย่างนี้แล้วก็ มันก็จะทำให้ชีวิตของเราเกิดการ smooth แล้วก็ราบรื่นแล้วก็ happy มาจนถึงทุกวันซึ่งแต่เดิมนะคะอาจารย์ก็อยากเล่าให้ฟังว่า แต่เดิมนั้นครอบครัวของเราเนี่ยเป็นครอบครัวที่ยากจนมากไม่มีอะไรเลยนะคะแล้วก็เป็นครอบครัวที่ลำบากเป็นครอบครัวที่ยากจนค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะแต่พอมาในปัจจุบันนะคะครอบครัวเราเริ่มมีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะแล้วก็ลูกหลานทุกคนก็มีความเจริญในหน้าที่การงานและก็เป็นคนดีทุกคนจากนั้นอาจารย์ยโสธราจึงมีความเชื่อว่านี่ก็คือผลแห่งผลบุญที่พ่อตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นท่านจะนำพาให้ลูกในสวดมนต์ทุกวันทุกวันพระแล้วก็คุณแม่เนี่ยก็จะพาเราไปวัดทำบุญตักบาตรตั้งแต่เด็กซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่บ่มเพาะให้ครอบครัวของเราเนี่ยรู้สึกว่าเรามีความรักใคร่กันกลมเกลียวกันแล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและลูกทุกคนก็จะรักคุณพ่อมากแล้วก็รักคุณแม่มากนะคะเราจะไม่กล้าที่จะละลาบละล้วงท่านเลยนะคะเราจะพูดอะไรเนี่ยเราก็จะล้อกันเล่นปกติแต่ว่าถ้าจะล้อพ่อล้อแม่เราจะไม่กล้าเพราะว่าเราจะให้ความเคารพยำเกรงท่านมากนะคะแต่สิ่งที่เราพึงทำให้ท่านได้นั้นก็คือการมอบความสุขการมอบความไว้วางใจแล้วการที่เราไปใช้ชีวิตอยู่กับโลกภายนอกที่เราจำเป็นจะต้องรักษาเกียรติภูมิของพ่อแม่เอาไว้นั่นก็คือคุณงามความดีดังนั้นการที่เราไปทำงานอยู่ที่อื่นๆก็ตามสิ่งที่เราจะรักษาเกียรติภูมิของครอบครัวเราไว้นั่นก็คือเราต้องทำความดีต้องพูดความดีแล้วต้องแสดงกิริยามารยาทในเรื่องที่ดีงามเท่านั้นเพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นการแสดงมันเป็นการรักษาวงตระกูลของเราว่าลูกหลานของเขาเน่ะเติบโตขึ้นมาแล้วเขาเป็นคนรักษาชื่อเสียงของวงตระกูลไม่ให้ใครมาดูถูกดูหมิ่นนู่นนี่นั่นได้นะคะดังนั้นการรักษาวงตระกูลนี่คือการทำดีการพูดดีทั้งต่อหน้าและลับหลังตลอดจนถึงการอยู่ในสังคม นะคะในนี้เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ <coughs> สาวงามกันนั่นก็คือหลาน <coughs> นะคะที่ชื่อว่าโสรยานะคะโสรยาแสงสีซึ่งถือว่าเป็นหลานนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นหลานที่อาจารย์ยโสธราเนี่ยรักมากแล้วก็เห็นเขามาตั้งแต่เด็กน้อยๆเลยตัวเล็กๆเท่าขวดน้ำปลานะคะเราจำได้ว่า เป็นอะไรที่เลี้ยงค่อนข้างยาก เพราะว่านางจะร้องอยู่ตลอดเวลาและจะงอแง แต่โตขึ้นเขาก็จะสวยเดี๋ยวเราจะมาถามเขาว่าเขารู้สึกยังไงบ้างคะเขาอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาทำอะไรบ้างเป็นกิจวัตรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงคะเอาแนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยส
สวัสดีค่ะ
ิ
ชื่อเด็กหญิงสุรยาแสงสีนะคะ อายุ 14 ปีค่ะ
ตอนนี้อยู่ชั้นอะไรคะ
ม.2 ค่ะ
ม .2 อยู่โรงเรียนอะไรเอ่ย
อยู่โรงเรียนบ้านศาลาสามัคคีค่ะ
ระดับเกรดเฉลี่ยในห้องพูดให้เพื่อนๆฟังดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง ได้เกรดอะไรคะ
3.18
3.18 ได้อันดับที่เท่าไหร่ของห้องเอ่ย
ที่ 1
ได้อันดับที่ 1 ทุกปีทุกเทอมนางก็จะสอบ แล้ววันไหนที่นางขาดโรงเรียนนะ นางก็เหมือนกับนางจะผิดครู เพราะนางไม่เคยขาดโรงเรียนเลยนางก็จะไปเรียนแต่เช้าไปอ่านหนังสือไปทำนู่นทำนี่ช่วยโรงเรียนเขานะคะ วันไหนที่ให้นางขาดเรียนนะนางก็จะบ่นทั้งวันเลย ดังนั้นมันก็ไม่แปลกที่เขาจะเรียนได้ในระดับที่ดี แล้วก็เรียนได้อันดับหนึ่งของห้องทุกปีของโรงเรียนบ้านสาราสามัคคี เราอยู่ที่บ้านนี้เรารู้สึกอยู่กับยายนี่เป็นยังไงบ้างคะลองพูดให้ฟังบ้างเผื่อวิดีโอนี้จะได้ไปถึงพี่ รัตนานะคุณรัตนาคุณพี่สุริยาคุณแม่แก้วต่างนะคะ รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะอยู่ที่นี่อยู่กับยายใช่ไหมคะ
อยู่กับยายสบายมากค่ะ มีคุณยายทำกับข้าวให้กิน หน้าที่ของเราก็มีแค่ทำความสะอาดบ้านค่ะ นอกนั้นคุณยายจะเป็นคนทำหมด
ทำความสะอาดบ้านแล้วก็นอนแล้วก็อ่านหนังสือ แล้วก็คนที่เป็นผู้ที่ทำให้เราอิ่มหนำสำราญได้ทุกเวลานั้นก็คุณยายนะคะ ดังนั้นถ้าเราไม่รักคุณยายก็ไม่รู้ว่าเราจะไปรักใคร เพราะเราอิ่มข้าวได้ เพราะคุณยายทำอาหารให้เรากินนั่นเองนะคะ ดังนั้นขอฝากนะคะ ขอฝากคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับยโสธราด้วยนะคะ ใน topic ในเรื่องว่าเมื่อคุณมีความกตัญญูรู้คุณต่อบุพการีของคุณแล้ว ความสุขความเจริญจะเกิดขึ้นกับคุณเอง แม้แต่คุณจะไปทำมาหากินในที่ใด พื้นแผ่นดินใดก็ตามบุญนั้นจะตามรักษาคุณ เพราะจิตวิญญาณนั้นคุณเป็นคนดี ดังนั้นสิ่งที่คุณทำมันเป็นสิ่งที่ดี มันจะตามรักษาคุณ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตาม คนที่เลี้ยงคุณมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย แต่คุณกลับดูถูกได้ คุณกลับเหยียบย่ำคุณกลับปล่อยปละละเลย คุณกลับทิ้งเขาไว้ที่มุมห้อง แล้วคุณกลับปล่อยให้เขา โรยรา คุณกลับปล่อยให้เขาร้องไห้คนเดียว คุณกลับปล่อยให้เขาเหงานะคะ ซึ่งนั่นถือว่าเป็นความผิดบาปนะคะ เป็นความผิดบาปแล้วก็เป็นการปล่อยปละละเลยของความเป็นลูก มันไม่ใช่ว่าเรารวยแล้วเราจะต้องมาตอบแทนบุญคุณท่านไม่ใช่ เราจะต้องอยู่เคียงข้างท่านในยามที่ท่านมีหรือไม่มี หรือยามที่ท่านสุขหรือยามที่ท่านทุกข์นะคะ แล้วเราก็ต้องรักษาน้ำใจซึ่งกันและกันตลอดจนถึง จิตเปราะบางของคนแก่เนี่ยจะมีมากนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้คือเราจะต้องเข้าใจ แต่คุณเมื่อไปทำงานที่อื่นที่ไกลๆแล้ว คุณก็หาเวลาว่างในการกลับบ้านนะคะ มีดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ท่าน แล้วก็มาจัดการพื้นที่ของท่านว่าท่านอยู่ยังไง ท่านกินยังไง ท่านใช้อะไร แล้วท่านมีความสุขไหมนะคะ เหมือนกับว่าเมื่อเราเป็นผู้ชายเนาะ เราได้แต่งงานกับผู้หญิง เรามีลูก เราก็จะรักลูก รักเมีย รักอะไรเรานะคะ พ่อแม่ของเราเขาก็จะรักกันจนคลอดเรามาเหมือนกัน แต่พอเวลาท่านแก่ตัวไป จะปล่อยให้ท่านอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย แล้วพอเราโตขึ้นมาเราก็มีลูก เราก็รักลูกรักเมียของเรา มันก็จะเป็นวัฏจักร เวลาเราแก่ไป ลูกหลานของเราก็จะทิ้งเรา ปล่อยให้อยู่เงียบๆแบบนี้ มันก็จะเป็นกงกรรมกงเกวียน ดังนั้นถ้าคุณเปลี่ยนวิถีชีวิตว่า นับตั้งแต่วันนี้คุณจะเปลี่ยนตัวเองใหม่ แล้วคุณคิดเสมอว่าคุณมีโอกาสได้มาดูแลพ่อแม่ นั่นคือโอกาสที่ดีสำหรับคุณ และมันมีค่ายิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เพราะการที่คนเราจะแสวงหาโอกาสในการมาตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ มากราบพ่อแม่ มาอาบน้ำให้ท่าน มามอบความสุขให้ท่าน มาอยู่เคียงข้างท่าน มาอยู่ใกล้ๆท่าน ไม่ได้ปล่อยให้ท่านอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย นั่นคือมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องตอบแทนแล้ว ดังนั้นฝากเอาไว้นะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ yasothara Siriphaprapagon ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ